สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 14 สิงหาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 5 3 กับ 2 ตัวรอง 7 ก็ 70 71 72 73 75 77 79 50 51 52 53 55 57 59 3 ตัวก็ 1 3 5 5 7 2 หรือ 72 75 ก็ได้เด้อ 579 197 375 จับคู่ก็ 72 27 73 37 75 57 73 37 นะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP บ่ายตัวเด่นก็คือ 7 กับ 4 ตัวรองก็คือ 9 กับ 6 70 71 7 72 73 74 75 76 79 40 41 42 45 46 47 49 796 479 496 961 246 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้ก็ 74 47 76 67 79 97 7 94 49 96 69 เช้ากับบ่ายมาซื้อด้วยกันเนอะบ่ายมาซื้อเช้าด้วย เช้ามาซื้อบ่ายด้วยนะคะ 3 ตัวจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้เด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางเราเขียนให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ